เองเหรอคะ
ให้ก็อัดให้เลย
ซิ ลเอง
ให้น้าแกอัดเลย
แล้วเราทำยังไง
ซื้อมาอัดเลย
เมื่อสักครู่
มาถึงจะนิ่มแบบเนี้ยแบบที่ทำขายเนี่ย
นะครับ
ก็อันนี้ใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วแล้วก็เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ
ตามที่ผมได้แจ้งเกี่ยวกับมิจฉาชีพหรือแก๊งหลอกลวงนะครับต้มตุ๋นเรื่องเงินเงินทอง
แล้วก็ขยำเลย
น้ำร้อนหรือว่า
ทองนะฮะเมื่อสักครู่
น้ำมะพร้าวอ่อนนี่แหละค่ะ
น้องแจ็ค
อ๋อน้ำมะพร้าวน้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็ได้
นักข่าวเราก็มาแจ้งเหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วก็บี้บี้แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนแล้วก็กิโลนึงใส่เกลือครึ่งช้อนแล้วก็
เกี่ยวกับเงินทองทองนี่แหละครับ อย่าหลงเชื่อนะฮะอย่าหลงโอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
น้ำประมาณครึ่งแก้วก่อน
เงินทองหายาก
แล้วก็ขยำขยำให้ทั่ว
แล้วก็
ซาวให้ทั่ว
มีอะไรก็
แล้วก็
อย่าตัดสินใจอย่ากลัวความผิดว่าสิ่งที่ของทำนะครับ
พักไว้สัก 5 นาทีถ้ามันไม่นิ่มพอเราต้องการเราก็เพิ่มน้ำอีกนิด
พอเจอแล้วนะครับขอบพระคุณครับ
อ๋อ
หน่อย อย่าไปใส่เยอะทีเดียว เดี๋ยวมันเป็นก้อน
พวงกุญแจเจอแล้วนะ
ถึงว่าหนูเคยซื้อไปทำกินแล้วมันเป็นก้อน
ขอให้นึกเสมอว่าเมื่อรับโทรศัพท์ตัดสิ่ง
ของเราไม่เป็นเลย นี่บี้
ถุง
แปลกปลอม
ออก
ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
และบอกว่าท่านเกี่ยวข้องโน่นนี่นั่น
อันนี้ 30 อันนี้ข้าวครึ่งโลก็ 70
ท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับ สิ่งใดที่ท่านไม่ได้ก่อ
ลงทุนซื้อเครื่องอัดไว้เลย
ท่านอย่าไปกลัวความผิด
เพราะว่าตอนสุดท้ายเราตุนไว้ทีละ 500-600 โล
นะครับจำไว้เลยนะครับ สิ่งใดที่ท่านไม่ได้กระทำอย่ากลัวความผิด
เราเอาไว้ขายเป็นเดือนนะ
แต่ถ้าท่านกระทำท่านรู้อยู่แก่
ใส่ฟิตหรือเปล่าคะ
คะ
ตัว
ใส่ตู้เย็นไหม
ถ้าท่านไม่กระทำก็คือ
ถ้าเราเก็บไว้เป็นเดือน 2เดือนนี้เราต้องใส่
นะครับปิดโทรศัพท์หนีไปเลยนะบอกไม่รู้
อ๋อ
ถ้าอาทิตย์เดียวไม่ต้องใส่
เรื่อง อย่าไปหลงคารมบางคน
ใครอยากได้ข้าวเม่านะคะตลาดสูงเนินค่ะตลาดเช้านะจ๊ะ
ผมว่าแม่ๆบางครั้งคุยโทรศัพท์หลงคารม
พรมน้ำ
นักต้มตุ๋นนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะแยะไปหมด
นิดหน่อยมันก็จะนิ่มเอง ไม่ต้องนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าข้าวเราทำสุกแล้ว
สามัญชนนี่ก็หลงมาแล้วเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ก็
อ๋อเรานึ่งมาแล้วใช่ไหมคะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็เตือนครั้งว่า
เราคั่วสุกเลย
อ๋อคั่ว
เราไม่ได้นึ่ง
เมื่อรับ
เราคั่วเอาข้าวสดมาทำ
เกี่ยวกับกรณีคดีโน่น
อ๋อ
เอาข้าวสดมาทำแล้วก็
นี่นั่นการใช้บัตรเครดิตการใช้เงินต่างๆท่านอย่าไปหลงเชื่อ
ทำออกเป็นเม็ดแล้วเราก็คั่
ค่ะ
นะครับปิดโทรศัพท์ไปเลย
วสุก
ค่ะ หนูยังไม่
เขาไม่โทรหาท่านรอบสอง
จะขายประจำขาย
อ๋อ
แน่นอน
ตลอดแบบว่า
ใช่ใช่หนูเห็น
ขาย
เพราะ
อยู่
เฉพาะหน้าข้าวนะ
หลุด รอบแรก บางคนบอกว่ารู้แม้กระทั่งเลขที่สามหลักรู้บัตรประชาชนต่างๆก็อย่าไปวิตกนะครับ
ขายออนไลน์ด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าขาย
หน่วยงาน
ไม่
ประเภทนี้
เฉพาะ
ได้ขายออนไลน์เลยขายอย่างนี้ตลอด
หน่วยงานรัฐบาลของ
ขาย
ทุกปีเลย
ราชการเขาจะไม่โทรหาเราโดยตรงนะครับ
ข้าวเราจะขายดีมาก เดือนเดียวหมดข้าวทั้ง700 โลแล้ว
ยกเว้น การผู้ที่ลืมถิ่นนี่แหละ เขาจะโทรหาตรงนะครับไม่รู้เขาก็โทรหาผู้ใหญ่ ตอนนี้ได้รับสายโทรหา
เนี่ยทำวันต่อวัน
ตามหาแต่ลูกบ้านนะฮะเรื่องเงินเงินทองทองนี่
จะหยุดวันพระวันเดียว
อ๋อค่ะ
แหละครับ
ทำทุกวัน
ก็เวลาจะกู้ยืมเงินใครอย่าไปใส่เบอร์ผู้ใหญ่ไปนะครับเดี๋ยวเขาตามหาผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
หนูเคยซื้ออันเนี้ยไปแล้วหนูไปทำแล้วเป็นก้อนกินไม่ได้เลย
ถ้าเป็นก้อนเราใส่น้ำเยอะไง
<laughs> ค่ะ
นะครับที่ผมแจ้งก็เพื่อให้ท่านได้
ถ้ากิโลหนึ่งนี่เราใส่เกลือสักครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำประมาณครึ่งแก้ว
ฉุกคิดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่า
แล้วก็ขยำ
เหตุการณ์แบบนี้มีการหลอกลวงเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราเยอะแยะไปหมด
ซาวให้ทั่วแล้วก็พักไว้5 นาที แล้วมันจะนิ่มดูว่ายังไม่นิ่มพอก็เพิ่ม
โดยเฉพาะการซื้อของมีราคาสูงนะครับ
เพิ่ม
น้ำนิด
จักรยาน
น้ำ
หน่อยแล้วก็
ไฟฟ้าคันละ 1,000 ไม่มีนะครับ
หมักไว้สัก10 นาทียิ่งนุ่มเป็นเม็ดอ่อน
แล้วมะพร้าวนี่ต้องเอาไปนึ่งก่อนไหมคะ
คันละประมาณ นู่นแหละเป็นหมื่น
ไม่มะพร้าวสดยิ่งอร่อยนี่ก็คลุกมะพร้าวสดเนี่ยกำลังขูดนะ
นะครับอย่าหลงโอนเงินไปครับพี่ออนอย่าหลงโอนนะ
อ๋
จักรยาน
มะพร้าว
อ
ไฟฟ้าคันละพัน
ขูดสวย
การลมไทยดี พี่น้องพ่อค้าแม่ขายท่านใดยังไม่ลงทะเบียนไทยดีรีบลงนะครับ
เอาใหม่นะคะ ครึ่งกิโลใส่น้ำเท่าไหร่นะ
กิโลนึงใส่น้ำครึ่งแก้ว
ไทยดีมีประโยชน์ไทยดี
ถุงนี้กิโลนึงเหรอคะ
ค่ะถุงละกิโล
มีประโยชน์เกิดให้กับเราอยู่แล้ว
ใส่น้ำครึ่งแก้ว
แล้วก็เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ
เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ
นะครับ
แล้วบี้ออกแล้วก็
ให้มันเป็นแบบนี้
ซาวน้ำให้มันทั่ว
เป็นเกี่ยวกับระบบบัตรโทรศัพท์ดิจิตอลนะฮะ
พักไว้5 นาที
เวลาไปติดต่องานราชการซื้อบัตร
แล้วค่อยมาคั้นมันใหม่
แล้วค่อยมา
มานวด
วันนั้น
ซาวดูว่านิ่มหรือเปล่าถ้า
ในสนามบิน
อ๋อค่ะ
ไม่นิ่มก็เพิ่มน้ำนิดหน่อย
ลืมพกบัตรประชาชนเขาถาม
ค่ะ
ข้าวจะเป็นเม็ดสวยอย่างนี้
ว่ามีไทยดีไหมก็โทรศัพท์ปุ๊บ
ค่ะ
รูปบัตรประชาชนก็เกิดขึ้นในโทรศัพท์ทันทีทันใดแล้วก็สามารถยืนยันตนผ่านไทยดีแล้วก็ผ่านหน่วยงาน
ก็ชิมรสชาติว่ากลมกล่อม เค็มพอดีมันพอดี